สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ imagecourse.com เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะจะมาสอนเรื่องการทำภาพโฆษณากันบ้าง นานๆจะกลับมาทีนะประมาณแบบเดือนละครั้งสองครั้งที่จะแบบมีคลิปดีๆมาฝากกันนะคะก็วันนี้ก็มาสอนการตั้งค่าทำภาพโฆษณาลง Facebook นะคะ แล้วก็อาจจะมีทริคนิดๆหน่อยๆ เพื่อให้ ภาพโฆษณาของเราเนี่ยผ่านการอนุมัติอาจจะมีสอนนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะสำหรับเบรกนี้นะคะ ก็จะสอนการตั้งค่าก่อนเลย เริ่มต้นค่ะ คุณต้องตั้งค่าหน้ากระดาษขึ้นมาก่อนค่ะ ไปที่เมนูไฟล์นะคะ เมนูไฟล์ โอเค เมนูไฟล์นะ ตั้งค่าตรงนี้ค่ะ ตั้งชื่อก่อนเลยก็ได้ค่ะ ว่าสมมติว่า ad 1ก็แล้วกัน ad 1นะคะ ตั้งค่าความกว้างค่ะ width ตรงนี้ให้เป็น 1,200 พิกเซลนะคะ ส่วน height ตรงนี้ให้เป็น 628 นะคะ 628 พูดง่ายคือ 1,200 นะคูณ 628 นั่นเองนะคะ resolution 72 อย่างอื่นก็ไม่ต้องไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้ต้องเป็น RGB นะคะ ตรงนี้ต้องเป็น RGB เนาะ อันนี้เป็น white ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ได้หมดเลยนะคะ หรือใครจะเป็น transparent ก่อนก็ได้เนาะ จากนั้นค่ะให้กดโอเค นะคะแป๊บเดียวง่ายเห็นไหมมาแล้วนะคะ ใครที่ตามไม่ทันไม่เป็นไร ค่อยๆกรอค่อยๆดูย้อนหลัง ตามไม่ทันก็กด pause ไว้นะคะ กด pause วิดีโอไว้นะคะ ทีนี้เมื่อได้แล้วทำไงคะ เปิดเมนู layer ขึ้นมาค่ะ ไปที่ layer ตรงนี้นะคะ ใครหาไม่เจอไปที่เมนู Windows แล้วกดคำว่า layer ตัวนี้นะคะ ออกมาเนาะ ใครหาไม่เจอสัญลักษณ์นี้ไม่เจอก็ไปที่เมนู Windows หาตัวไหนไม่เจอค่ะ เมนูปุ่มไหนไม่เจอไปที่ Layer ไปที่เมนู Windows แล้วก็เลือกคำว่า Layer ออกมานะคะ จากนั้นค่ะ เราจะทำการแบบลักษณะแบบนี้สังเกตไหมคะว่าภาพหนึ่งภาพเนี่ยอาจจะแบบภาพถ้าเกิดเป็นโฆษณาเนาะอาจจะแบบจำกัดเรื่องของภาพแล้วก็ข้อความค่ะ นิดนึงก็แล้วกันนะคะ ภาพแน่นอนคงจะต้องแบบเข้มงวดเรื่องของลิขสิทธิ์นะอย่าไป ละเมิดลิขสิทธิ์ของภาพใครเขาเนาะแล้วก็2ก็คือเรื่องของข้อความถ้าเกิดว่าเราลง ad แบบ dynamic เป็นลักษณะของเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแบบ โทษไม่ใช่ dynamic เป็น Ad Manager นะคะ Ad Manager ก็คือเป็นยังไงก็คือ เราสามารถ fix ภาพได้ fix ภาพ เฉพาะภาพนี้ได้นะแต่ว่าจำกัดก็คือภาพนั้นจะต้อง มีข้อจำกัดเรื่องของข้อความนะคะไม่ควรจะเกิน 20% ของภาพทั้งหมดของพื้นที่ภาพทั้งหมดนะคะ นะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมี สอนว่าถ้าเกิดตั้งค่าภาพแล้วเนี่ย เราจะต้องไปตรงไหนต่อนะคะเราจะต้องไปที่เว็บไซต์ไหนเพื่อที่จะ วัดค่าว่าภาพนี้เอาออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิน คือลง โฆษณาแล้ว Facebook อนุมัติทันทีนะคะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเอาเรื่องของการสอนให้ได้ก่อนเนาะ คลิปนี้เป็นการสอนก็แล้วกันนะ สอนการสร้างภาพขึ้นมาเฉยๆนะคะ จะยังไม่เอาไปรวมเรื่องของการโฆษณา ว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ เอาสร้างให้เสร็จก่อนเริ่มต้นเนี่ยค่ะ สังเกตภาพนะคะ เราต้องดูก่อนว่าเราที่ภาพที่เราจะสร้างเนี่ย หนึ่งข้อความ คือต้องบอกว่าภาพนี้ที่ที่ฉันสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เอาไว้ลงโฆษณาในเฟซนะคะ เพียงแต่เอาไว้โพสต์ในเฟซเฉยๆ โพสต์เฉยๆ ก็ไม่มีปัญหาค่ะ สามารถลงได้ตามใจชอบเลย เอาให้มันเหมาะสมกันละกันเนาะ ให้มันดูแบบดูน่ามองดูชวนดึงดูดอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีเทคนิคมาสอนให้ ถามว่าต้องเตรียมอะไรบ้างหนึ่งข้อความคอนเทนต์ในภาพนะคะ อาจจะแบบมีพาดหัวซะหน่อยเป็นแบบ title เป็น head หลักๆ อาจจะเป็นข้อความที่มันเป็นเหมือนกับ keyword หลักๆ ที่เราอยากจะสื่ออย่างของดิฉันก็จะเป็นสอนเปิดร้านค้าออนไลน์ผ่าน Facebook ผ่านแฟนเพจ อันนี้เป็น keyword หลักนะคะ ส่วนอันที่เหลือก็เป็นองค์ประกอบแค่นั้นเองนะคะ มีช่องทางการติดต่อเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดใครมีโลโก้ก็ใส่โลโก้ไปด้วยนะ อันนี้เป็นโลโก้ของคอร์ส Image Course นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูกันเมื่อกี้สร้างภาพเสร็จแล้วใช่ไหม สร้างภาพเสร็จแล้วคราวนี้ค่ะ เราจะมาลง เอางี้ดีกว่า ขอเลียนแบบก็แล้วกันเนาะ เลียนแบบภาพที่ที่ฉันทำเลยค่ะ แล้ว เราอาจจะแบบไปแตกขยาย idea ก็ได้นะคะ เริ่มต้น ต้องการจะเทพื้นสีที่เราต้องการ เริ่มต้นให้เราเปิด layer ขึ้นมานี้นะคะ จากนั้นค่ะเลื่อนเมาส์ลงไปที่ล่างสุดเจอปุ่มนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเป็น create new layer คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะ สร้าง layer ใหม่ layer เนี่ยเป็นเสมือนกระดาษใสค่ะ เป็นเหมือนกระดาษแผ่นหนึ่งนั่นเอง ของใครของมัน เราพิมพ์ข้อความไหนมันก็จะอยู่ layer นั้น เราวาดอะไรลงไป layer ใคร layer มันนะคะ แม้แต่ชิ้นเดียว แม้แต่ ใบไม้แค่ใบเดียวอ่ะ ก็ถือว่าเป็น1 layer แยกสัดส่วนนะคะ อย่าไปปนกัน มันจะง่ายต่อการตัดต่อด้วย ใครสงสัยอะไรก็ ลองไปดูย้อนหลังคลิปใน Image Course Channel นะคะ ก็จะมีอยู่เนาะ จะมีการสอนละเอียดตรงนี้ให้นะคะ หรือว่าใครที่ได้ลงทะเบียนโหลดคอร์ส โหลดวิดีโอคอร์สสอนพื้นฐานของ Photoshop ดิฉันไปแล้วนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ ก็จะมีให้โหลดด้วยนะ มูลค่าไม่กี่ตังค์ แต่ว่าคุ้มมากๆกับเรื่องของการสอนเพิ่มเติม อันนี้แอบขายของ แต่คุ้มจริงๆ <laughs> นะ อันนี้แต่ว่ามาเริ่มกันตรงนี้ดีกว่านะ ก่อนที่จะแบบขายไปเยอะกว่านี้นะคะ ก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมาเสร็จปั๊บ เลือกสีค่ะ เลือกสี เอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้นะคะ นี่คือสีที่เราต้องการ สีบนสุดจะเป็นสีที่เราใช้เทนะคะ ใช้งานจริง คลิกซ้ายลงไปค่ะ จากนั้นเลื่อนมาตรงนี้ คลิกซ้ายแช่ไว้แล้วก็ลากนะคะ ปุ๊บ ตรงนี้ตรงแถบนี้ค่ะ เป็นแถบของการเลือกโทนสี โทนสีนะคะ อย่างของดิฉันเมื่อกี้จะเป็นโทนสีฟ้า ปุ๊บ โทนสีฟ้าฟ้า เราก็เลือก เมื่อได้ตามต้องการแล้วเราสามารถมาจิ้มตรงนี้ได้ว่าเราจะต้องการเอาสีอะไร นี่แค่โทนสีฝั่งนี้คือเลือกสีที่ต้องการแล้ว สมมติว่าเอาสีนี้ เมื่อได้แล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นค่ะก็ ไปที่เมนูปุ่มนี้ค่ะ เอาเมาส์ไปชี้ดูมันจะเป็นคำว่า Gradient Tool นะคะ Gradient Tool ก็คือยังไม่ใช่ที่เราต้องการเนาะให้เลือกเป็นถังสีโดยการคลิกขวาค่ะ แล้วก็เลือกตรงกลาง Paint Bucket Tool นะคะปึ๊บ คลิกซ้ายลงไป โอเคไหม เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เปลี่ยนเมาส์เป็น Move โดยการเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนเมาส์เป็น Move ก่อนคราวนี้มีอะไรอีก เราจะมาทำสี่เหลี่ยมกัน นะสี่เหลี่ยมตรงนี้ทำไม่ยากค่ะ มีขอบด้วย จริงๆทำหลายอย่างได้หลายแบบเนาะต้องบอกว่าได้หลายแบบ เอาแบบที่ วิธีการที่ง่ายก็แล้วกัน แล้วก็พวกคุณได้เรียน เครื่องมือกันไปด้วยนะคะ เริ่มต้นค่ะ ให้คุณสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาอีกอัน เรากำลังจะสร้างสี่เหลี่ยมใหม่ปุ๊บ เห็นไหมคะ ไปที่เมนูเส้นประค่ะ ไปที่ Toolbox นะคะ ที่ปุ่ม สี่เหลี่ยมเส้นประ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ใครหาไม่เจอ ลองคลิกขวาดูค่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ใครหาไม่เจอ ก็จะอยู่คลิกขวาก็จะเจอเนาะ เมื่อได้แล้วค่ะ เมาส์เราก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ จากนั้นให้เราเปลี่ยนสีก่อน เปลี่ยนสีขาวให้มาอยู่ข้างบน เปลี่ยนทีหลังก็ได้ไม่ว่ากัน เริ่มต้น ต่อไปค่ะ เราจะทำสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยการกด Shift แช่ไว้นะคะ เราจะทำสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เนาะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ กด Shift แช่ไว้ แล้วคลิกซ้ายแช่ไว้ตรงพื้นที่ที่ต้องการนะ กด Shift แช่ไว้ แล้วก็คลิกซ้ายในพื้นที่ที่เราต้องการ แล้วก็ลากเฉียงลงนะคะ เห็นไหม จากนั้นเมื่อได้ขนาดตามต้องการแล้วค่ะ ปล่อยเมาส์ก่อนนะ แล้วก็ปล่อย Shift เห็นไหมคะ จากนั้นทำอะไรต่อคะ เราก็เทสี สีที่เราต้องการเทต้องอยู่ข้างบนเท่านั้น เมื่อกี้เป็นสีฟ้า เราเลื่อนสีขาวขึ้นมาเพราะเราจะเทสีขาว โอเคไหม จากนั้นค่ะ คลิกซ้ายที่ถังสี ปึ๊บ ใครหาไม่เจอคลิกขวาก็จะเจอนะคะ ถ้าเกิดเจออยู่แล้วก็แค่คลิกซ้ายอย่างเดียว จากนั้นก็ไปเทในกรอบสี่เหลี่ยมเส้นประ เห็นไหมคะ เมื่อเสร็จแล้วค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเปลี่ยนเมาส์เป็น Move ทำเส้นประให้หายไป Ctrl D dog Ctrl แช่ไว้ตามด้วยตัว D D dog นะคะ ปึ๊บ กดหนึ่งครั้งก็จะหายไปเลย เห็นไหมคะ ได้แล้ว มันยังไม่เหมือน มันต้องเป็นขอบขอบทำยังไงดี ไม่ยากค่ะ ทำอันเดิมเลย ตอนนี้ไม่ต้องสร้าง layer ใหม่ วาดสี่เหลี่ยมเส้นประมาไว้ข้างในเนี่ยค่ะ คลิกซ้ายที่สี่เหลี่ยมเส้นประแล้วก็คลิกซ้ายแช่ไว้ไม่ต้องกด Shift เนาะ เรากะเลย เราลากอะกะก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าจะกด Shift ก็ได้นะคะ กด Shift ก็ได้แล้วแต่ กด Shift แช่ไว้ แล้วก็ปล่อยเมาส์ปล่อย Shift ถ้าเกิดยังไม่พอก็สามารถเลือกลูกศรเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะ ลูกศรที่คีย์บอร์ดอะค่ะ ตามต้องการ เมื่อได้แล้วค่ะ กดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดปุ๊บ เห็นไหมคะ หายแล้ว ทำเส้นประให้หายไปทำไงเมื่อกี้สอนแล้ว ทำเส้นประให้หายไป กด Ctrl แช่ไว้ตามด้วยปุ่ม D dog หนึ่งครั้งปุ๊บ หายไปแล้วค่ะ อย่าลืมทำเสร็จแล้วต้องเปลี่ยนเมาส์เป็น Move ทุกครั้ง เห็นไหมคะ ใกล้ถึงความจริงแล้วใช่ไหม คราวนี้ค่ะมาถึงเรื่องของการพิมพ์ข้อความทำกรอบเสร็จแล้วทำข้อความกันบ้าง จากนั้นค่ะให้เราไม่ต้อง คือต้องบอกว่าเทคนิคอย่างหนึ่งคือสร้าง การพิมพ์ข้อความไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องใช้ layer ใหม่นะ ไม่ต้องสร้าง layer ใหม่ ให้เอาเมาส์เนี่ยไปคลิกที่ตัว T ค่ะ เมาส์เราก็จะกลายเป็น T ทีนี้คุณสามารถเลือกฟอนต์ตรงนี้ได้ อันนี้เขาเรียกว่า Option Bar นะคะ เลือก รูปแบบฟอนต์ที่ต้องการขนาด เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่าเราสามารถมาปรับแต่งทีหลังได้ค่ะ หรือว่า เรื่องของความหนา เห็นไหมคะ อันนี้ปิดก่อน ความหนาความบางได้หมดเลย แต่ว่าเรายังไม่ทำก่อนตอนนี้เนาะ เก็บไว้ก่อน เอาแค่ข้อความออกมาก่อน ตรงแถบตรงนี้ไม่เหมือนกันไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดของคุณกับของดิฉันไม่เหมือนกันไม่เป็นไร เพราะว่าดิฉันเริ่มตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ตั้งค่าให้มันดูง่ายมากขึ้นนะ เอาที่จำเป็นมาใช้ก็พอนะคะ ทีนี้ วิธีการเมื่อได้เมาส์แบบนี้แล้วค่ะ คลิกซ้าย 1 ครั้ง แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไป นะคะ คือของใครหลายคนเนี่ยข้อความอาจจะอยู่ที่ 72 ค่ะ สูงสุดไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวพิมพ์ไปก่อนนะคะ อาจจะพิมพ์คำว่า สอน คือแนะนำอย่างหนึ่งค่ะ สังเกตว่าภาพตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็น 3 บรรทัดใช่ไหม ถ้าเกิดจะทำงานแบบ Photoshop เนี่ย คุณสมบัติอย่างหนึ่งคือสามารถ มีต้องทำให้ตัวหนังสือเนี่ยเป็นอิสระต่อกันเนี่ยแต่ละบรรทัดย่าบอกได้เลยว่าแต่ละบรรทัดเนี่ย มันคนละ layer หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือเวลาพิมพ์ข้อความค่ะ สมมุติว่าเราตั้งใจว่าจะเอา 3 คำ 3 บรรทัดนี้ เวลาเราพิมพ์คำว่าสอนคำเดียว แล้วก็เปลี่ยนเมาส์เป็น move ปุ๊บ แล้วก็กดตัว T ใหม่ ปุ๊บ แล้วก็กดจิ้มที่ว่างๆ สอน พื้นฐาน มันก็ได้อีกหนึ่ง layer แล้วก็เปลี่ยนเมาส์เป็น move ไปพิมพ์ใหม่ กดตัว T แล้วพิมพ์ใหม่ แล้วก็พิมพ์ ตัวเล็กตัวใหญ่อย่าเพิ่งไปสนใจมันค่ะ เอาแค่นี้ก่อนปุ๊บเปลี่ยนเมาส์เป็น move สังเกตมันได้3 layer ยังไงค่ะ แบบนี้ดูนะ กดที่ปุ่ม layer กลับมานะคะ ใครหา layer ไม่เจอไปที่เมนู Windows แล้วก็กด layer นี้นะคะ เห็นไหมคะ กลายเป็นว่าตอนนี้ มีออนไลน์ มีพื้นฐานเห็นไหมคนละอันกันหมดเลย ข้อแตกต่างคือมันดียังไง สมมติว่าเราคลิกที่คำว่าออนไลน์เห็นไหมคะ เราเลื่อนได้ แต่ถ้าสมมติอันนี้ทำให้ดูเนาะทำให้ดูนะคะ สมมติว่าเราพิมพ์คำว่า สอน พื้นฐาน enter ใช่ไหมพื้นฐาน enter ออนไลน์ มันติดกันใช่ไหมคะ เอาสมมุติว่าห่างๆกันสวยงามมากเลย เปลี่ยนมาเป็น move แล้วลองเลื่อนดู มันไปหมดเลยเห็นไหมคะ มันไปด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นคำเนี่ย เราสามารถ จัดได้เนาะ เราสามารถจัดได้ว่าจะให้มันอยู่ตรงไหนเห็นไหมคะ คลิก layer ต้องการจะเลื่อนคำไหนให้คลิก layer ของมันเนาะ พื้นฐานเอาพื้นฐานไปใส่ ออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ มันตั้งได้ แต่ถ้าเกิดว่าคำว่าพื้นฐานอย่างนี้ พิมพ์ติดกัน enter เนี่ย เห็นไหมคะ เราไม่สามารถตกแต่งได้เลยนะคะ อย่างคำว่าสอนอย่างเงี้ย เราสามารถย่อให้มันเล็กได้ด้วยการอาจจะใช้วิธีการนี้ค่ะง่ายที่สุด Ctrl คลิกที่ layer ที่ต้องการย่อขยายก่อน เราต้องการจะย่อตัวหนังสือคำว่าสอน เราก็ต้องคลิกที่ layer สอน เห็นไหมคะ จากนั้น Ctrl แช่ไว้ตามด้วยตัว T Tiger มันจะเกิดสัญลักษณ์แบบนี้เห็นไหมคะ จุดๆวิธีการคุณต้องจำเลยเนาะ อันนี้ต้องฝากจำเลยว่า ถ้าเกิดจะย่อขยายต้องกด Shift ทุกครั้งเพื่อให้ข้อความหรืออักษรหรือภาพเนี่ยไม่บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว ให้มันสมดุลภาพนั่นเองค่ะ วิธีการกด Shift แช่ไว้เอาเมาส์ไปชี้ที่มุมใดมุมหนึ่งเท่านั้น ที่ตรงมุมเท่านั้นนะคะ ซ้ายขวาบนล่างไม่ได้ ย้ำว่าไม่ได้ เอาเมาส์ไปชี้ที่มุมใดมุมหนึ่งเท่านั้น จากนั้นค่ะกด Shift แช่ไว้ คลิกซ้ายแช่ไว้แล้วก็ลากย่อ จะย่อ ถ้าเกิดว่าลากลงเห็นไหมคะ กด Shift อยู่นะ ถ้าเกิดลากลงมันก็ขยายเราก็ต้องลากเข้าไป เห็นไหมคะ เมื่อได้แล้วปล่อยเมาส์ก่อน <coughs> แล้วก็ปล่อย Shift จากนั้น Enter เห็นไหมคะได้แล้ว เหมือนกันเลยค่ะ คราวนี้คำว่าพื้นฐานทำไงคะ คลิกที่ layer พื้นฐาน กด Ctrl T เพื่อย่อขยายรูป กด Shift ก่อนที่จะย่อ เอาเมาส์ไปกด Shift แช่ไว้เนาะ เอาเมาส์ไปคลิกซ้ายแช่ไว้ที่มุมใดมุมหนึ่ง แล้วย่อมัน จากนั้นค่ะ ปล่อยเมาส์ก่อนแล้วปล่อย Shift Enter แล้วก็จัดเลย คลิกซ้ายแช่ไว้ลาก คลิกซ้ายแช่ไว้ลาก เห็นไหมคะ อ่ะคำว่าออนไลน์บ้าง เหมือนเดิมเลยค่ะทำเหมือนเดิมเลย วันนี้เสียงออกจะเซ็กซี่นิดนึง อ่ะ enter ทำเหมือนกันเลยเห็นไหมคะ อ่ะทีนี้ถามคำถามคือถ้าเกิดจะแก้ไขล่ะ สมมติต้องการคำว่าพื้นฐานเนี่ยเป็นสีอื่น เราก็แค่เอาเมาส์อะค่ะไปคลิกที่ตัว T สรุปง่ายๆคือต้องการจะแก้ไขข้อความ จะพิมพ์เพิ่มพิมพ์ใหม่พิมพ์ต่อหรือเปลี่ยนสี เอาเมาส์ไปคลิกที่ตัว T ปุ๊บ เมาส์เราจะกลายเป็น cursor ต้องการแก้ไขคำว่าพื้นฐาน เอาเมาส์ไปคลิกตรงกลางนะคะปุ๊บ เห็นไหมคะ เราสามารถเห็นไหม cursor มันกระพริบ แสดงว่าเราคลุมดำได้ จากนั้นค่ะต้องการจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะ สีเหลืองอ่ะสมมติว่าสีเหลืองปุ๊บ สีฟ้าไม่ได้มันเกินกันก็ต้องเป็นสีเหลือง คลิก โดยการคลิกที่สีเหมือนเดิมค่ะคลิกซ้าย จากนั้นเลือกโทนสีก่อนเลยสีเหลืองแบบไหน สีเหลืองแบบนี้ กดโอเคปุ๊บ เปลี่ยนเมาส์เป็น move เห็นไหมคะ ได้แล้วเนาะ ทีนี้คำว่าสอนพื้นฐานออนไลน์ตรงนี้เราไม่ชอบ เราไม่เอา เรา delete ได้ไหม delete ได้ค่ะ โดยการไม่เอา layer ไหน ให้ delete layer นั้น กดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดได้ทันที ปุ๊บ เห็นไหมคะ ได้ อ่ะ ต่อไป ใกล้จะเหมือนละ เอาแค่ตรงนี้เนาะ เอาแค่บรรทัดนี้นะคะ ผ่านแฟนเพจ1วัน อ่ะ สมมุติเอาคำนี้ เราต้องการข้อความสีขาวในการพิมพ์ เราก็ต้องให้มันพลิกขึ้นมา เห็นไหมคะ พลิกขึ้นมาเพื่อให้สีขาวอยู่ด้านบนเพื่อใช้งานนั่นเอง สีที่อยู่ด้านบนคือสีที่จะใช้งาน เทสีก็ต้องอยู่ด้านบนเหมือนกันนะคะ ข้อความสีขาวคลิกที่ตัวเทค เราคลิกที่ว่างหนึ่งครั้ง แฟนเพจ โอเค สอนพื้นฐานแฟนเพจ 1 วัน โอเค ขายของไปในตัว <laughs> เก็บก่อน ทีนี้ต้องการจะย่อขยายเหมือนเดิมเลยค่ะ เปลี่ยนเมาส์เป็น move ปึ๊บ จากนั้นค่ะ เก็บก่อน จากนั้นให้กดตัว T Control แช่ไว้ตามด้วย T Tiger เห็นไหมคะ เราต้องการจะย่อขยายให้กด Shift แช่ไว้ก่อนเลย แล้วเอาเมาส์ไปชี้ที่มุมใดมุมหนึ่ง ต้องการย่อขยาย ต้องการขยายก็ลากขึ้น ถ้าเกิดลากลงไม่ได้ไง เมาส์ Shift ก็ยังกดอยู่เนาะ ลากขึ้นให้มันขยายใหญ่ขึ้น จากนั้นเปลี่ยนเมาส์โทษค่ะ ขยายเสร็จปั๊บปล่อยเมาส์ แล้วก็ปล่อย Shift Enter เห็นไหมคะ ได้แล้ว คราวนี้เราต้องการอะไรดี ต้องการเอาโลโก้มาวาง เอาโลโก้มาวาง มี 2 วิธีค่ะ ก็คือเปิดภาพขึ้นมาแล้วก็ย้ายภาพเข้ามาไว้ในนี้ หรือเปิดภาพเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดจะให้สอนเนี่ย เอาแบบง่ายก่อนเนาะ เอาแบบง่ายถึงมันไม่เชิงว่าง่ายมากหรอก แต่ว่าก็ง่ายเหมือนกัน ก็คือไปที่เมนูไฟล์ เอาแบบแรกก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมนูไฟล์แล้วก็ไปที่ Place คลิกซ้ายนะคะ แล้วก็ Place ปุ๊บ แล้วก็ต้องการจะเอาโลโก้มาวาง โลโก้เราอยู่ที่ไหนโลโก้อยู่ที่นี่ ไปหามาไว้ก่อนเนาะ จากนั้นกด Place ค่ะ มันก็จะมาวางให้ในงานเราทันที แล้ววางให้มันพอดีกับเนื้องานหลักเราด้วยนะคะ เรามีหน้าที่แค่กด Shift แช่ไว้ แล้วก็ย่อขยาย เอาเมาส์ไปที่มุมใดมุมหนึ่งแล้วก็ย่อ ปึ๊บ เห็นไหมคะ ปล่อยเมาส์ ปล่อย Shift Enter ได้เหมือนกัน คือไม่ต้องแปลกใจว่าอันนั้นเป็นสีดำ อันนี้ก็ใช้อีกเทคนิคนึง ซึ่งคงจะไม่สอนเยอะ เอาแค่นี้ก่อน เอาแบบง่ายๆก่อน เห็นไหมคะ เราก็จะสามารถได้ขนาดภาพตามต้องการแล้ว ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณทำใหญ่สักขนาดนี้ อาจจะไม่ผ่าน <laughs> อาจจะไม่ผ่านการลงโฆษณาแบบ Ad Manager นะคะ Ad Manager ก็คือการจัดการการลงภาพเนี่ยค่ะ ภาพลงโฆษณาแบบมีข้อจำกัดก็คือเรื่องของขนาดแล้วก็ตัวหนังสือนะคะ คอนเทนต์ต่างๆ ตรงนี้จำกัดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าคุณลงแบบโฆษณาแบบ Boost Post ใครไม่รู้จักไม่เป็นไรเนาะ แต่ถ้าเกิดใครลงโฆษณาแบบ Boost Post ก็คือมีแฟนเพจขึ้นมา 1 อัน โพสต์ข้อความลงไปแล้วโฆษณาค่ะ โปรโมทโพสต์นั้นอันนั้นแหละเขาเรียกว่า Boost Post นะคะ การ Boost Post ก็คือทำให้เป็นการโปรโมทโพสต์ในแฟนเพจ ข้อดีของมันก็คือเราแบบไม่จำกัดเรื่องของอะไรอะข้อความแล้วก็รูปแบบภาพ รูปภาพต่างๆไม่จำกัด อันนั้นคือข้อดีของ Boost Post นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเจาะจงเลยนะคะ เจาะจงแล้วแบบสามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ละเอียดยิ่งขึ้นอ่ะ การลงโฆษณาแบบ Ad Manager เนี่ย มันจะง่ายกว่าเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในคลิปอื่นๆ ถ้าเกิดสนใจก็ชอบนะคะ ชอบวิธีการแบบนี้ก็ฝากอะไรนะ ฝากไลค์ใน ฝาก Subscribe นะคะใน Image Course Channel นะคะ แล้วก็ฝากไลค์ใน Channel ด้วย <laughs> ในใต้วิดีโอขอบคุณนะ ขอไลค์นะ ไม่ใช่ unlike อย่ากดผิดนะคะ <laughs> อันนี้จริงจังนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะคะ ถ้าเกิดว่า unlike มากๆ เดี๋ยวโดนปิด <laughs> เดี๋ยวท้อใจ เดี๋ยวหมดกำลังใจ ไม่ทำมาแจกมาให้ดูอีกอะไรเงี้ย ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คนละไลค์2ไลค์ก็ยังดีเนาะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นประโยชน์กับทีมงานของพวกคุณนะคะ ทำธุรกิจอะไรอยู่ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อๆกันด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ ต้องลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Every time that I get the feeling.